สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่เกม Aceracer กันอีกเช่นเคยนะครับผม M4BILLS วันนี้ผมจะมารีวิวรถ part คันใหม่กันนะครับตอนนี้จะเป็นสาย support นั่นเองนะ มีชื่อว่า Magic Butterfly นะครับ ไปเดี๋ยวผมพาไปดูที่ Ultimate ของเขากันก่อนเลยนะ เดี๋ยวผม มาอ่านตรงนี้ก่อนนะว่าคันนี้นะครับ Magic Butterfly นะในระดับ Legendary นะครับ Low Supporter นะแล้วก็เลเวลรถผมอัพมาอยู่ที่เลเวล8ค่าความชำนาญเล่นไปอยู่ที่เลเวล8เหมือนกันนะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวผมพาไปดูที่ Ultimate ของเขากันเลยนะ ประมาณนี้เลย Ultimate ของเขานะครับจะเป็นการเปลี่ยนร่างเป็น ผีเสื้อนะครับแล้วก็จะเร่ง อัตราเร่งให้กับรถของเรานะแล้วก็บินนะครับ อันนี้จะอยู่เป็นระยะเวลา10วินาทีนะครับ แล้วก็เมื่อบินเสร็จนะครับรถคันนี้จะคืนร่างกลับสู่สถานะยานพาหนะนะแล้วก็ได้ double charge นะครับเป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็นชาร์จแบบประสิทธิภาพนะครับ ให้กับ รถที่ไม่ใช่ support นะครับในระยะ300เมตรนะครับเป็นระยะเวลา4วินาที แล้วก็ เมื่อแซงทีมของเรานะครับ การบินจะจบลงทันทีนะอันนี้ก็คือสมมุติว่าเราเปิด ulti อยู่แล้วเราบังเอิญว่าบินไปแซงเพื่อนของเรานะมันจะทำการ ตกลงมาโดยทันทีนะครับอันนี้ก็ ข้อดีก็คือเราจะได้ชาร์จ double charge ในทันทีนะครับอันนี้คือข้อดีส่วนข้อเสียก็คือทำให้เราแบบอาจจะเสียจังหวะในการบินนะ ประมาณนี้นะ ต่อมานะครับมาในส่วนของ passive นะครับอันนี้คือเป็นเรียกได้ว่าเป็นทีเด็ดของคันนี้เลยนะ ทุกๆ3วินาทีเราจะได้ชาร์จนะครับ ใน ชาร์จตัวนี้ได้ทั้งตัวเราแล้วก็เพื่อนร่วมทีมของเราที่ไม่ใช่สาย support นะครับในระยะ300เมตรนะ ตัวนี้ก็จะบวก ที่ 7.5% นะครับแต่เวลาเราดูในเกมมันจะเป็น 8% นะน่าจะเป็นการปัดเศษนั่นเองนะครับ โอเครถคันนี้ขับเคลื่อน4ล้อนะ Aero Kit เมื่อเราทำการ slipstream เราจะได้ nitro charge นะครับรถคันนี้ถนัดในด่านเมือง ที่เลเวล8ได้ชาร์จ2ครั้งนะครับ ultimate นะโอเค มาดูในส่วนของ nitro กันบ้างดีกว่านะ ในส่วนของ nitro ผมยังไม่เคยใช้อันอื่นเลยนะ ผมรู้สึกว่า รถคันนี้เหมาะกับ 1x6 ซะมากกว่านะครับ คืออันอื่นอย่างเงี้ย 2x2 2x3 3x2 นี่อาจจะไม่เหมาะนะครับ เพราะว่า ทำยังไงให้เราได้ชาร์จไวที่สุด แล้วก็ทำให้ ulti ของเราแล้วก็ nitro ให้อยู่นานๆนะครับ มันจะทำให้เราบินได้ไกลมากขึ้นนะ ผมก็เลยคิดว่า 1x6 น่าจะ เป็น nitro ที่เหมาะกับคันนี้ที่สุดแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเอาไปเล่นแล้ว เล่นได้เล่นรู้สึกว่าเล่นดีกว่า 1x6 ก็เอามาสามารถพูดคุยกันได้นะ ส่วนตรงนี้นะ มาดูในส่วนของเลเวลกันก่อนดีกว่านะเลเวล8เราก็อธิบายไปแล้วนะ ที่เลเวล9นะครับ เพิ่ม อัตราเร่งมา 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ต่อมาที่เลเวล10นะ อันนี้เราจะได้ ชาร์จนะครับ เพิ่ม 20% นะ เมื่อเราสตาร์ทนะครับ อันนี้ก็คือผมก็กะว่าจะขึ้นที่เลเวล10เลยนะ คันนี้น่าจะ ดีเหมือนกันนะ ประมาณนี้ มาดูในส่วนของ ECU กันบ้างนะครับ ผมจะจัดอยู่ประมาณ 3 รูปแบบนะ เดี๋ยวผมพามาดูอันแรกนะ อันนี้คือผมจะเล่น เป็น นี่นะครับ เป็นโมเมนตัมเพิ่ม speed นะ 2 อัน supercharge นะครับ supercharge จะทำให้เราสามารถชาร์จ ultimate ได้บ่อยนะครับ ไม่ใช่ได้บ่อย ได้เยอะมากขึ้นนะครับ ก็ทำให้เราสามารถใช้ ulti ได้บ่อยมากขึ้นนั่นเองนะ ผมก็เลยเลือกใส่เป็นตัวนี้นะ ได้ supercharge นะครับ ต่อมาตัวนี้ใช้เป็น Intense นะครับ แล้วก็บวก supercharge บวก speed นะ อันนี้ก็ Intense เหมือนกันนะครับ บวก supercharge นะครับ ต่อมาตัวนี้ก็ เป็น ECU สำหรับ sup เลยก็ว่าได้นะครับ เมื่อเราอยู่ลำดับที่ 4 5 6 หรือต่ำลงไปนะ เราจะบวก speed 8 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็แกนตัวนี้ก็เป็นแกนของ support อยู่แล้วนะ บวก 30% เมื่อเราใช้ ultimate นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะอธิบายทำไมผมใส่เป็น Intense นะ อันนี้คือใส่ Intense 2อันนะครับ เพื่อ ยิ่งเราอยู่ในการแข่งขันนานเท่าไหร่ความเร็วของเราก็จะเพิ่มมากขึ้นเท่านั้นนะอันนี้ก็คือสำหรับพวกด่านยาวๆนะครับ อย่างด่าน2รอบอะไรเงี้ยผมก็ใส่เป็น Intense ตัวนี้นะ ต่อมา อันนี้ก็คือ อย่างตามชื่อเลยนะ 1.15 นาทีนะ ก็คือใช้ ด่านที่ความไกลไม่มากนะครับ เรียกว่าปานกลางแล้วกันนะ ก็จะเหมือนกันหมดเลยนะ supercharge แต่ผมจะเปลี่ยนแค่ ตัวนี้นะ ตัวนี้ก็เป็น Intense เหมือนเดิมนะ แต่ผมจะเปลี่ยนตัวนี้ เป็น Catch Up นะครับ ก็คือถ้าเราอยู่ลำดับที่ต่ำนะครับ เราก็จะได้ความเร็วมากขึ้นนะ ตอนนี้ผมก็มี Supercharge ก็เลยใส่ไปนะ ประมาณนี้ ที่เหลือก็เหมือนเดิมกันหมดเลยนะ ต่อมา ที่ตัวนี้ อันนี้คือ <laughs> ถ้าเราอยู่ในลำดับ rank ยิ่งต่ำเท่าไหร่ความเร็วเรายิ่งมากขึ้นเท่านั้นนะ อันนี้คือ ใช้กับด่านระยะสั้นๆนะครับ ผมรู้สึกว่าอันนี้น่าจะ ง่ายนะครับ เพราะว่ายังไงเราก็เป็น support เราจะ ส่วนมากก็เราไม่สามารถแซง speed กับอินเตอร์ได้อยู่แล้วนะ ก็คือจะใช้ตัวนี้ 2 ตัวนี้คุ้มเลยนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูกันก่อนนะนี่ Catch Up นะครับ แล้วก็บวก speed นะ แล้วก็มี Nitro Charge นะครับ เมื่อไอขณะทำการ slipstream ตัวนี้ก็ดีเหมือนกัน เนี่ยนะ ตัวนี้มี supercharge นะครับ Catch Up แล้วก็ slipstream boost นะ เพิ่มความเร็วเมื่อเราทำการ slipstream นะครับ ประมาณนี้ ตัวนี้ก็จะเหมาะกับการ เล่นเพิ่มความเร็วของ support นั่นเองนะ เราก็จะการันตีธงได้เลยนะ เพราะว่ารถคันนี้ก็ค่อนข้างเร็วเหมือนกันนะ ถ้าด่านโค้งเยอะๆนะครับ อ่ะ ECU ก็จะมีประมาณนี้แล้วกันนะ โอเค หลังจากที่เราอธิบาย skill passive แล้วก็ ultimate ของเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองเอาไปลงใน rank กันเลยนะว่ามันจะเล่นได้ไหมนะ เดี๋ยวเพื่อนๆก็ตามไปดูกันเลยนะครับผม โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ gameplay ของเจ้าผีเสื้อคันนี้นะ รถคันนี้ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูวิธีการได้รับรถกันดีกว่านะ ก็คือตัวนี้เลย Member นะครับ เป็น part นั่นเองนะ เป็นรถ part เพื่อนๆคนไหนที่อยากได้ก็สามารถมาซื้อได้เลยนะ เพราะว่ามัน ซื้อปุ๊บได้ปั๊บเลยนะ คือหยุด เขาเรียกว่าไม่ต้องปลดเลเวลให้มันสูงนะครับ เพราะว่ารถมันจะสามารถปลดมาได้โดย แค่อยู่ที่เลเวล2เองนะ เพราะว่าปกติยังไงเราก็จะได้อยู่แล้วนะ อันนี้ผมเล่นมาก็คือที่ 200 กว่า มันจะมี เขาเรียกว่าสติกเกอร์ มี บูปิน มี skin มีล้อให้นะครับ คือค่อนข้างจะคุ้มเลยนะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชอบเล่น support อยู่แล้วก็แนะนำให้ซื้อนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู skin กันบ้างดีกว่า นี่ ปลดล็อกที่ 240 นะ ค่อนข้างสวยเลยนะครับ อันนี้คือคล้ายๆเป็นแบบ ผึ้งนั่นเองนะ เป็นแมลงเป็นผึ้งประมาณนี้ เดี๋ยวให้ดูโดยรอบนะ นี่ สีเหลือง ถ้าใส่กับล้อเหลืองก็น่าจะได้อยู่นะ ประมาณนี้นะ โอเคครับ เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนกับการรีวิวเจ้ารถผีเสื้อคันนี้นะ เป็น support อีกคันหนึ่งที่ผมอยาก เล่นมาตั้งนานแล้วนะ เห็นในเซิร์ฟจีนเขามี ตอนนี้ก็มาให้เราจับจองครอบครองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ถ้าเพื่อนชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ แล้วก็ไม่ลืมที่จะกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะ แล้วก็ฝากติดตามอีกช่องทางการติดตามหนึ่งนะครับ TikTok นะ สามารถไป search ชื่อ M4BILLS แล้วก็ฝาก follow ด้วยนะครับ มาพูดคุยกันก็ผมจะพยายามอ่านให้ครบทุกคนเลยนะ มาทักทายกันเยอะๆนะครับ แล้วก็วันนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยเจอกันคลิปหน้านะ สวัสดีครับ